ค่ะวันนี้นะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมาแสดง สมัยก่อน vs สมัยนี้
สมัยก่อน VS สมัยนี้
EP 2 นะคะ
2 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเปยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อผิงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจ๋าค่ะ
การรดน้ำต้นไม้สมัยก่อน
ไม่ได้รดหลายวันแล้วรดน้ำต้นไม้ดีกว่า
การรดน้ำต้นไม้สมัยนี้
แม่สั่งอะไรมาสั่งเลยตอนเล่นเกมเนี่ย
การรีดผ้าสมัยก่อน
พูดดิพาดี
เอาพัดลมก็บ่ติดว่ะ ติดโอ้ยเป็นไงเว้ย
การรีดผ้าสมัยนี้
เฮ้ย8 โมงกว่าแล้วรีบรีบพาดีกว่า ไม่ทันแล้วเลย
การให้ของผู้ใหญ่สมัยก่อน
พี่คะแม่ให้เอามาให้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
การให้ของผู้ใหญ่สมัยนี้
พี่แม่เอามาให้ไปแล้ว บ๊ายบาย
หนูขอสมัย
การปัดฝุ่นสมัยก่อน
เฮ้ยปัดฝุ่นดีกว่า
การปัดฝุ่นสมัยนี้
โอ้ยรีบปัดฝุ่นดีกว่า
การถ่ายรูปสมัยก่อน การถ่ายรูปสมัยนี้ เดินสมัยก่อน การเดินสมัยนี้ ตู้ปลาสมัยก่อน
จะมีปลาตัวไหมเนี่ยหางนานแล้วเนี่ยอุ้ยไม่เอาแล้ว
ตู้ปลาสมัยนี้
อุ้ยตุ๊กปลาสวยๆอ่ะ อุ้ยปลาจ๋าจุบุจุบุอุ้ยปลาจ๋า
โบ
รองเท้าไปเที่ยวสมัยก่อน
รองเท้าสวยจังเลย
รองเท้าไปเที่ยวสมัยนี้ การดูหนังสมัยนี้สมัยก่อน การดูหนังสมัยนี้ การนั่งสมัยก่อน
ต้องนั่งเรียบร้อยเดี๋ยวคุณแม่ด่า
การนั่งสมัยนี้
อุ้ยนั่งดีกว่านั่งไม่ต้องเรียบร้อยไม่
ค่ะ
เอา
นั่ง
ตัว
ตก
หมวกกันน็อกสมัยก่อน
ใส่หมวกกันน็อกดีกว่าหล่นเลย
หมวกกันน็อกสมัยนี้
เออแกโรงเรียนดีเนาะ
โอเค เนี่ยโรงเรียนดีเนาะ
เออโคตรดีเลยอ่ะ
การพูดสมัยนี้
เฮ้ยแกผู้ชายคนนั้นหล่อมากอ่ะ
อุ้ยแก ผู้ชายคนนั้นหล่อ
การด่าสมัยก่อน
อุ้ยอีบ้าผู้ชายคนนั้นบ้ามากเลยอ่ะอุ้ยแกอย่าไปด่าเขาอย่างนั้นเราพูดไม่ดีเลยนะ
ใช่ใช่
ฉันขอโทษ
การด่าสมัยนี้
โอ้ยอีเหี้ยทำอะไรผิดให้กันเนี่ย
โอ้ยเฮีย อะไร ให้กันเนี่ย อยู่ดีๆก็มาด่ากูโยนรองเท้าใส่เลยอีเหี้ย
ด่ากู
ทำของหล่นสมัยก่อน
โอ๊ยอุ้ยเราช่วยเก็บแล้วขอโทษนะเราไม่ได้ตั้งใจ
พูดดิไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรจ้ะ
การทำของหล่นสมัยนี้
โอ๊ย เก็บสิมัวยืนอยู่ทำไม
เฮ้ยขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจ เก็บเองนะ มันงานเธออะ
เดี๋ยวมันเปื้อน